สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยเขาวางแผนการเทรดกันยังไง วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสแผนเทรดทองคำฉบับหนึ่งกันแบบละเอียดยิบเลย เพื่อจะดูว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมีตรรกะ มีโครงสร้างอะไรซ่อนอยู่ โดยเราจะโฟกัสไปที่แผนสำหรับวันเดียวเท่านั้นเลยครับ เอกสารที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยนะฮะเขาวางกลยุทธ์การเทรดทองคำเอาไว้แบบชัดเจนแล้วก็เป๊ะมากๆ เราจะมาลองแกะรอยความคิดของคนเขียนแผนไปพร้อมๆ กันเลยครับว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วแผนแบบนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง จุดที่น่าสนใจมากๆของแผนนี้เลยก็คือความเป๊ะของมันครับ นี่ไม่ใช่แผนยาวๆนะ แต่เป็นแผนระยะสั้นที่ทำมาเพื่อวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 วันเดียวเท่านั้นเลย โอ้โห มันบอกให้เรารู้เลยว่า การวางแผนรายวันเนี่ย มันต้องอาศัยความแม่นยำสูงขนาดไหน โอเคครับ และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่ภาพรวมของแผนทั้งหมด การกำหนดระดับราคาสำคัญสำคัญ แผน A สำหรับตลาดขาขึ้น แผน B สำหรับตลาดขาลง แล้วก็สุดท้ายตรรกะที่เป็นหัวใจหลักของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวใจของแผนนี้เลย มันคือการกำหนดระดับราคาสำคัญ หรือที่ในวงการเทรดเขาเรียกกันว่าแนวรับกับแนวต้านนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนการปักหมุดบนแผนที่ เป็นแผนที่นำทางสำหรับกลยุทธ์ทั้งหมดเลย และนี่แหละครับ คือตัวเลขที่เป็นเหมือนสนามรบของเราในวันนี้ จะเห็นว่ามีการกำหนดแนวต้าน หรือเพดานราคาไว้ที่ 42,080 43,000 แล้วก็ 43,020 ส่วนแนวรับหรือพื้นราคาก็มีหลายระดับลดหลั่นกันไปเลย ไอ้ตัวเลขพวกนี้แหละครับที่จะเป็นตัวบอกว่าถึงเวลาแล้วต้องทำอะไรสักอย่างตามแผนที่เรากำลังจะดูกันต่อไปนี้ เอาละครับ มาลุยกันที่สถานการณ์แรกเลย นั่นก็คือแผน A แผนนี้จะบอกว่าเราต้องทำอะไร เมื่อราคาทองมันวิ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านข้างบน ดูนี่สิครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในแผน A คือการกำหนดอัตราส่วนความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือ risk reward ratio ไว้ที่ 1 ต่อ 6 ครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ คือถ้าเสี่ยง 1 บาท แผนนี้คาดหวังกำไรกลับมา 6 บาท เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากเลยนะครับว่าการเทรดครั้งนี้มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงหรือเปล่า อธิบายสั้นๆ นะครับเผื่อใครอาจจะยังไม่คุ้น Short Sell ก็คือกลยุทธ์ที่เราคาดการณ์ว่า พอมันขึ้นไปถึงจุดๆหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันต้องกลับตัวลงแน่ๆ เราก็เลยทำการเปิดออเดอร์ขายดักไว้ก่อนเลย เพื่อทำกำไรตอนที่มันตกลงมานั่นเองครับ แผน A เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ไม้เดียวนะครับ แต่ถูกออกแบบมาเป็น 3 สเต็ปเลย เหมือนขั้นบันไดเลยครับ โดยจะแบ่งโซนเข้าเทรดตามระดับแนวต้าน เผื่อว่าราคามันยังดื้อยังจะขึ้นไปอีก ก็ยังมีแผน 2 แผน 3 รองรับไว้นั่นเอง ด่านแรกเลยนะฮะ แผนบอกว่าถ้าทองขึ้นมาถึงโซน 4,280 ถึง 4,290 เมื่อไหร่ Action เข้า short sell เลยด้วยขนาด lot size 0.01 ซึ่งเป็นหน่วยวัดปริมาณการเทรด แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มีการตั้งจุดยอมแพ้หรือ stop loss กับจุดเก็บกำไรหรือ take profit เอาไว้แบบเป๊ะ ๆ เลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วถ้ามันยังไม่ยอมลงล่ะ ทะลุด่านแรกขึ้นไปอีก ไม่เป็นไรครับ แผนสำรองขั้นที่ 2 ก็จะทำงานต่อทันที โดยจะเข้า short sell อีกครั้งในโซนที่สูงขึ้น พร้อมกับปรับทั้งจุด stop loss และ take profit ให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ และนี่คือประการด่านสุดท้ายของแผน A แล้วครับ หากราคามันยังแรงไม่หยุดทะลุขึ้นไปถึงแนวต้านสูงสุดจริง ๆ ก็จะมีการเข้าเทรดอีกครั้งพร้อมกับกำหนดจุดตัดขาดทุน และเป้าหมายทำกำไรที่ชัดเจน เหมือนเดิมเป๊ะ เอาล่ะ จบจากแผน A ไปแล้ว ทีนี้เรามาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือแผน B ซึ่งเป็นแผนสำหรับตอนที่ราคาทองคำมันดิ่งลงมาทดสอบแนวรับข้างล่าง โอ้โห แผน B นี่พีคกว่าอีกนะฮะ Risk Reward Ratio พุ่งไปถึง 1 ต่อ 10 ใช่แล้วครับ เสี่ยง 1 ส่วนหวังผลตอบแทน 10 ส่วน เยอะมาก มันอาจจะแปลว่าคนเขียนแผนเขามั่นใจว่าถ้ามันเด้งจากข้างล่างเนี่ย โอกาสทำกำไรมันจะงามกว่าเยอะเลย ส่วน buy limit ก็คือการที่เราไปตั้งออเดอร์รอไว้ล่วงหน้าเลยครับว่า ถ้ามันลงมาถึงราคานี้เมื่อไหร่นะ ซื้อให้หน่อย เพราะเราเชื่อว่าพอราคาลงมาถึงจุดนั้นแล้ว เดี๋ยวมันต้องเด้งกลับขึ้นไปแน่ๆ โครงสร้างเหมือนแผน A เป๊ะเลยครับ คือมี 3 สเต็ปเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นการตั้งรับซื้อ รอให้ราคามันตกลงมาหาเราที่โซนแนวรับสำคัญแต่ละระดับ สำหรับแผน B นะครับ ด่านแรกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อราคาร่วงมาถึงโซนแนวรับที่ 4180 ถึง 4170 ปุ๊บ เราก็เปิดออเดอร์ซื้อเลย พร้อมกับมีจุด stop loss และ take profit ที่กำหนดไว้ล่วงหน้า เพื่อจัดการความเสี่ยงเช่นเคย แต่ถ้ามันยังลงไม่หยุดล่ะ หลุดแนวรับแรกไปอีก ก็ไม่เป็นไรครับ แผนสำรองขั้นที่ 2 ที่แนวรับถัดไปก็พร้อมทำงานต่อทันที พร้อมกับปรับเป้าหมายและจุดตัดขาดทุนให้เหมาะสม และสุดท้ายครับ ถ้ามันลงมาถึงแนวรับลึกสุดที่วางเอาไว้จริง ๆ แผนก็จะสั่งให้เข้าซื้อเป็นครั้งสุดท้าย ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบเหมือนเดิมเลยครับ โอเค เราดูรายละเอียดกันมาครบทั้ง 2 แผนแล้วเหรอ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าตรรกะหรือว่าหัวใจจริง ๆ ของแผนนี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งมันเป็นปรัชญาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ สรุปง่ายเลยนะ หัวใจของกลยุทธ์นี้คือวินัยกับการวางโครงสร้างครับ สังเกตไหมครับว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับทั้งขาขึ้นและขาลง การตัดสินใจทุกอย่างไม่ได้มาจากอารมณ์เลยนะ แต่มาจากระดับราคาที่ตั้งไว้เป๊ะๆ และที่สำคัญสุดๆ คือทุกครั้งที่เข้าเทรด มีแผนการออกที่ชัดเจนเสมอ นี่แหละครับคือแนวคิดที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่การคาดเดาว่าตลาดจะไปทางไหน แต่มันคือการตอบสนองอย่างเป็นระบบต่อสิ่งที่ตลาดทำ ใช่เลยครับ ประโยคนี้คือใช่เลย มันสรุปแนวคิดทั้งหมดได้ดีมาก แผนที่มีโครงสร้างชัดเจนแบบนี้ มันช่วยให้เรามีกรอบการทำงาน เพื่อตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของตลาด ไม่ว่ามันจะเหวี่ยงไปทางไหนก็ตาม เราต้องมีแผนรับมือ สุดท้ายแล้วการที่เราได้มาเจาะลึกแผนนี้กันเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในตลาดที่มันผันผวนสุดๆ แบบนี้ จริง ๆ แล้ววินัยมันอาจจะสำคัญกว่าการพยายามคาดเดาให้แม่นๆซะอีกหรือเปล่า ซึ่งแผนการเทรดที่เราดูกันมาวันนี้ มันก็คงจะเป็นคำตอบที่ดีเลยทีเดียวครับ